หนึ่งเดียวแห่งเดียวของคณะสงฆ์อำเภอสารภี โครงการบรรพชาสามเณรศาสนทายาท บวชภาคฤดูร้อน เข้าสู่ปีที่ 34 ประจำปีพุทธศักราช 2568 สถานที่จัดงานบรรพชา วัดสารภี ตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ กำหนดการในวันเสาร์ที่ 29 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที เยาวชนเข้ารายงานตั๋วเข้าที่พักฝึกซ้อม เวลา 19 นาฬิกา พิธีฮ้องขวัญนาค และผู้ปกครองมอบผ้าไตร วันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 เวลา 7 โมง 30 นาที ตั้งขบวนแห่ ณ วัดต้นเหว เวลา 8 โมง เคลื่อนขบวนแห่สู่วัดสารภี ตำบลสารภี เวลา 9 โมง พิธีบรรพชา เจิญเจ้าภาพผ้าไตร มอบผ้าไตรแก่นาค คณะสงฆ์อำเภอสารภี ขอเรียนเชิญผู้ปกครองนำเยาวชน สมัครบรรพชาได้ตี้วัดสารภี วัดช่างเคิ่ง วัดป่าเดื่อ วัดเจ้าคณะตำบลทุกตำบล และเจ้าอาวาสทุกวัด เชิญร่วมสร้างบุญกับคณะสงฆ์อำเภอสารภี รับเป๋นเจ้าภาพผ้าไตรชุดละ 500 บาท ภัตตาหารเจ๊ามื้อละ 3,000 บาท ภัตตาหารเพลมื้อละ 4,000 บาท น้ำปานะมื้อละ 2,000 บาท ช่วงอบรมและเป๋นเจ้าภาพตั้งโรงทานในวันบรรพชา ในวันที่ 30 มีนาคม แจ้งความประสงค์จำนงหมายได้ทุกวัน โดยตรงตี้วัดสารภี ตำบลสารภี เบอร์โทรศัพท์ 089 854 7732 086 118 4377 086 422 7136 ท่านสามารถทำบุญโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 548 110 9123 กิ๋นตานไปเต๊อะ ตึงบ่หายสูญ จักเป๋นผลบุญจาตินี้จาติหน้า